อากาศร้อนจัดเลยครับวันนี้ <laughs> ร้อนมาก ยายดอกแก้วกำลังอาบน้ำนะครับ ฉีดน้ำให้คลายร้อนนะครับผม จะได้ลงป่ากันนะครับผม ไปกินอาหารที่ป่านะครับวันนี้
ไปรออยู่นู้นบ่ โอเค
โอเค สองตัวเราอะ ไปสองยายนะครับผม ยายทองกวาวกับยายดอกแก้วนะครับ ลงป่าวันนี้ แดดฮ้อนโพด พี่ไม่ฉีดลงดินให้เขาเล่นบ่ จะได้สดชื่นนะครับผม คือฉีดน้ำแบบ ให้มันเปียกๆเนาะนะครับผม ให้เขาได้ เหมือนแบบคล้ายๆอะไร เป็นครีมทาผิวอะนะครับ <laughs> เหมือนทาครีมกันแดดเลย ไปนู่นละ ตุ๊กตานะครับผม
โอ้ย
น้องหยาดฝนแล้วก็พี่พลอยอยู่นู่นนะครับ ไปลงป่าดีกว่าพวกเรา